เฮ้ยมันทำได้เหรอ คันมันใหญ่เลนมันนิดเดียว เฮ้ยมันกลับเข้าได้เหรอ
ปกติเห็นอะรถในสนามอะโกคาร์ทเท่านั้น แต่วันนี้ เอารถใหญ่ลงก็ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
แล้ววันนี้ทุกคนฮะที่เป็นของเราเลยคือ MG4 เรื่องของ handling ในการขับขี่
ก็ต้องบอกเลยครับว่ากิจกรรม MG4 Track Experience ครั้งนี้นะครับก็ได้สร้างเสริมประสบการณ์ในการขับขี่ที่ดีมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้หลักการขับรถที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นท่านั่งวิธีการจับพวงมาลัยนะครับรวมถึงความรู้และได้ลองสมรรถนะของ MG4 อย่างถึงพริกถึงขิงจากที่หลายคนอาจจะไม่เคยลองมาก่อนครับ
Feeling การที่ได้มาขับ MG4 ลง track เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ผมไม่เคยขับ
เติมเข้าโค้งมาค่อยๆเติมเติมช้าๆครับแต่ไม่เติมแรงเราจะไม่ค่อยเบรกซ้ายมาครับค่อยๆปึ๊บ
Feeling ที่ได้มาขับ MG4 Track Experience วันนี้นะฮะ มันเหนือความคาดหมายครับ ในชีวิตจริงเราไม่ได้ test รถงัดประสิทธิภาพออกมาขนาดนี้ มันยอดเยี่ยมฮะ บอกได้เท่านี้เลยถ้าได้มาสัมผัส
มันโค้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ลอง handling ได้ลองช่วงล่างของรถก็รู้สึกว่ามันช่วยให้เราทรงตัวได้ เราไม่ต้องใส่ energy เข้าไปช่วยมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
รถยนต์ขนาดใหญ่แบบนี้ในสนามโกคาร์ทครับ ซึ่ง feeling การขับขี่หรือว่าการคาดคิดตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่ามันจะสามารถอยู่ใน track ได้ แต่ MG4 สามารถทำได้ครับ ต้องบอกเลยว่าการ setting ของตัวรถเขาทำออกมาได้ดีมากๆครับ
รถไฟฟ้ามันขับมันนะใครบอกว่าเฮ้ยมันช้ามันอะไรอ่ะอัตราเร่งอ่ะมันเป็น flat torque อ่ะแล้วมันมาเลยอ่ะมันเหมือนกับคุณเล่นรถบังคับอ่ะคือมันวืดมันวืดมาเลยอ่ะแล้วแบบด้วยแรง G ที่มันเข้ามารวมกับการยัดโค้งคืออัตราเร่งมัน สนุกอ่ะผมว่าขับสนุกมากเลยครับ
ตอนที่ขับจับเวลานะคะ handling เนี่ยคือต้องขอบอกตรงๆเลยว่าเวลาใช้ในท้องถนนจริงอะเราก็จะได้สัมผัสประสบการณ์ในแบบหนึ่งแต่พอเรามาอยู่ในสนามเนี่ยค่ะด้วยสถานการณ์แบบจำลองหรือสิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ยทำให้รู้สึกว่ามั่นใจในตัวรถมากขึ้น
หลังจากที่ได้ลองขับจับเวลานะครับ ก็บอกเลยว่า ข้อเนี้ย handling หรือว่าการควบคุมพวงมาลัยเนี่ยการควบคุมตัวรถเนี่ยสำคัญที่สุดครับ ถ้ารถมันคุมไม่คม หรือว่าไม่สามารถทำให้อยู่ใน track ให้อยู่ในเลนได้แบบเนี้ยมันจะไม่สามารถทำเวลาได้ดีแน่นอนครับ แต่ MG4 เนี่ยความคล่องตัวของตัวรถ การกระจายน้ำหนักของตัวรถ 50-50
และเราก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเอ้ยมันเซตได้อย่าง balance จริงๆ การครับทรงตัวอยู่ใน track เนี้ย ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับแต่ว่าอธิบายเป็นคำพูดได้ยาก อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสกันดูจริง ๆ ครับ
เรียบร้อยครับ ต้องไปนั่งถามกรรมการว่า instructor ว่ายังไงบ้าง
ว่าพี่ต้องทำอะไรในนี้
พวงมาลัย MG4 นั้นค่อนข้างจะตอบสนองได้ดี คมบังคับได้ดั่งใจครับ
พวงมาลัยคมมากครับ เวลาเข้าโค้งหักศอกนี่ไม่สะบัดเลยครับ
ว่ามั่นใจครับผม มั่นใจกับ handling มากเลยครับผม
เหยียบปุ๊บก็คือมาเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่โคลงเคลง
โอ้0 ถึง 100แป๊บเดียวมากเลยครับ
สวยนะ สีนี้ด้วยนะ ต้องสีนี้ด้วยนะ
อันนี้ต้องขอบอกตรงๆเลยว่า
สนุกมากเลย
กับคันนี้
MG4